จีนอ่วม Shadow Banking นับถอยหลังระเบิดเวลาลูกใหม่แต่หน้าเก่าของจีน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty Investor ทางด้าน Zhongzhi Enterprise Group ที่บริหารเงินประมาณ หนึ่ง ล้านล้านหยวนนะคะ หรือคิดไปประมาณ หนึ่งจุดสามแปด แสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเนี่ย ได้กลายเป็นประเด็นอันดับหนึ่งที่พูดถึงกันมากที่สุดในขณะนี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่ลูกค้าองค์กรของบริษัทหลายรายเลยนะคะ ออกมาเปิดเผยว่าหน่วย Trust ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเนี่ยได้ค้างชำระเงินหลายรายการค่ะต้องบอกว่าทางด้าน Zhongzhi เนี่ยถือเป็นบริษัทบริหารจัดการความมั่งคั่งเอกชนรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของจีนเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็ได้ก่อให้เกิดความวิตกกังวลครั้งใหม่เกี่ยวกับ Shadow Banking หลังผิดนัดชำระเงินสำหรับผลิตภัณฑ์การลงทุนประเภท High Yield หลายรายการในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดย Zhongzhi นะคะเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรม Trust ของจีนที่มีมูลค่าถึง สองจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการรวมเอาลักษณะเฉพาะของธนาคารพาณิชย์และวานิชธนกิจนะคะ รวมไปถึง private equity และการบริหารความมั่งคั่งเข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งสถาบันการเงินปกตินะคะ เขาไม่มีใครทำกัน ทำให้มีชื่อเรียกบริษัทพวกนี้ว่า Shadow Banking หรือว่าทำตัวเองเนี่ยเป็นธนาคารนั่นเองค่ะ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ใช่ แล้วก็พอตัวเองไม่ใช่สถาบันการเงินนะคะ กฎระเบียบต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างหละหลวมกว่าค่ะ โดยบริษัทในกลุ่มนี้นะคะจะรวบรวมเงินออมจากคนที่ร่ำรวย และลูกค้าองค์กรเพื่อปล่อยสินเชื่อและลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หุ้นพันธบัตรและสินค้าโภคภัณฑ์ โดยในปัจจุบันนะคะต้องบอกว่า Zhongzhi เนี่ยบริหารจัดการสินทรัพย์ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านหยวน หรือว่าคิดประมาณ หนึ่งจุดสามแปด แสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาค่ะ ขณะที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมาจาก Zhongrong Trust นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือ Trust เพื่อการลงทุน โดยมีผลิตภัณฑ์ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ รายการ และก็มูลค่ารวมถึง สามจุดเก้าห้า หมื่นล้านหยวนที่ครบกำหนดในปีนี้ค่ะ ตามข้อมูลของ Use Trust นั่นเองนะคะ ขณะที่อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ อยู่ที่ หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารอายุ หนึ่ง ปีที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ โดยทางด้าน Zhongzhi นะคะ มีสัดส่วนเป็นเจ้าของใน Zhongrong เนี่ยถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะโดยในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ มีบริษัทอยู่ สาม แห่งออกมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้รับการชำระเงินสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ออกโดยบริษัทที่เชื่อมโยงกับ Zhongzhi รวมถึง Zhongrong Trust อีกด้วยค่ะ โดยทางด้าน Zhongrong นะคะ ได้เปิดเผยสถานการณ์ดังกล่าวต่อสาธารณชนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าพวกเขาเนี่ยรับทราบถึงเรื่องจดหมายปลอมที่ถูกแชร์บนโซเชียลมีเดียที่มีเนื้อหาว่าบริษัทเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้อีกต่อไปค่ะ และทางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการรายงานเรื่องดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่รัฐแล้วนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าปฏิเสธนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เองนะคะในจดหมายอีกหนึ่งฉบับที่ยังไม่ได้รับการยืนยันซึ่งเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียมีเนื้อหาที่ระบุว่าผู้จัดการความมั่งคั่งของ Zhongzhi เนี่ยได้ขอโทษลูกค้าโดยกล่าวว่าบริษัทเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะชะลอการชำระเงินสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมค่ะนอกจากนี้จดหมายดังกล่าวเนี่ยยังระบุอีกว่าผลกระทบจะเกี่ยวข้องกับนักลงทุนมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น รายซึ่งมียอดการลงทุนรวม สองจุดสาม แสนล้านหยวนค่ะ ถ้าถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่ากังวลมาก ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าความไว้วางใจของนักลงทุนเนี่ยตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมานานหลายปีแล้วนะคะ หลังจากที่หน่วยงานกำกับดูแลของจีนเริ่มควบคุม Shadow Banking ในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ในประเด็นของ Zhongzhi เนี่ยดันมาเกิดขึ้นในเวลาที่ค่อนข้างแย่มากๆค่ะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาที่ทั้งโลกนั้นนะคะกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนอยู่นั่นเองค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะจีนเพิ่งเผชิญกับการที่บริษัท Country Garden ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาอสังหารายใหญ่ที่สุดของประเทศกำลังใกล้ที่จะผิดนัดชำระหนี้ค่ะ ขณะที่ยอดการปล่อยสินเชื่อของภาคธนาคารจีนเนี่ยลดลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นสัญญาณความต้องการที่ลดลงของภาคธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภคค่ะ นอกจากนี้เองนะคะหน่วย Trust ของ Zhongzhi เองเนี่ยยังได้เข้าซื้อหุ้นในโครงการอสังหาริมทรัพย์เมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยวางเดิมพันว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยจะฟื้นตัวในปีนี้ และจะได้นำเงินนะคะมาจ่ายคืนกับผู้ลงทุนในปีนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่เราทราบๆกันดีก็คือว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยยังคงซบเซาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยสัดส่วนการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ภายใต้การบริหารของ Zhongrong ค่ะ ตามรายงานประจำปีของปีที่แล้วนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เข้าซื้อหุ้นในโครงการอสังหาริมทรัพย์อย่างน้อย สิบ โครงการนั่นเองค่ะ โดยเดิมพันว่าโครงการบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ จะได้เงินสดมาชำระคืนให้กับกองทุนที่มีอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน มูลค่ากว่า สองจุดสาม แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะนอกจากนี้เองข้อมูลจาก ยู เอส Trust ยังระบุอีกว่ามีผลิตภัณฑ์ Trust ทั้งหมด หนึ่งร้อยหก รายการมูลค่า สี่จุดสี่ หมื่นล้านหยวนนะคะ ผิดนัดชำระหนี้ในปีนี้นับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ โดยมีการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์คิดเป็นมูลค่าถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีสัญญาณเพิ่มเติมอีกว่าทางการจีนนะคะค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับการที่บริษัทเนี่ยอาจก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างหรือว่า Domino Effect โดยผู้กำกับดูแลการธนาคารของจีนนะคะหรือว่า National Financial Regulatory นะคะ Administration เนี่ยได้จัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อตรวจสอบความเสี่ยงที่ Zhongrong เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กำหนดให้ Zhongrong นะคะต้องรายงานแผนการชำระเงินในอนาคต รวมไปถึงสินทรัพย์ที่มีอยู่ที่สามารถนำมาใช้เพื่อจัดการกับวิกฤตสภาพคล่องได้ค่ะประกอบกับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าทางด้านแบงก์ชาติจีนหรือว่า พี บี โอ ซี เนี่ยยังได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบเซอร์ไพรส์ตลาดอีกด้วยนะคะโดยปรับลดดอกเบี้ย เอ็ม แอล เอฟ อายุ หนึ่ง ปีลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาอยู่ที่ สองจุดห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยังปรับลดอัตราดอกเบี้ย Reverse Repo นะคะอายุ เจ็ด วันลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพื่อลดผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวอีกด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะนิกกี้มองว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดมากๆเลยแล้วค่ะ เพราะว่าผลกระทบเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะ และข่าวต่างๆเนี่ยยังไม่นิ่ง แต่ที่แน่ๆนะคะ เรื่องนี้เนี่ยส่งผลต่อ sentiment และความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดหุ้นจีนนั่นเองนะคะ แล้วก็น่าจะทำให้หุ้นจีนเนี่ยมี downside risk อีกพอสมควรเลยละค่ะ ดังนั้นนะคะนิกกี้ก็แนะนำให้ชะลอการลงทุนในหุ้นจีนไปก่อนนะคะ จนกว่าเราจะมีข้อมูลผลกระทบและก็ความเสี่ยงเพิ่มเติมค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะต้องบอกว่า Shadow Banking เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะที่เข้ามาซ้ำเติมเศรษฐกิจจีนนะคะนอกเหนือจากในส่วนของภาคอสังหาที่ยังคงซึมอย่างยาวนานค่ะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดด้วยนะคะเอาละค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ